บอกได้ว่าคันนี้สายซิ่งต้องชอบครับ เพราะเราจัดทรงมาให้แบบเต็มกำลัง แม็กใหม่ ยางใหม่ พร้อมกับชุดโหลดแล้วก็ท่อแต่ง พร้อมซิ่งครับคันนี้ในราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ด้วย ก็คือซื้อไปจบๆเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ภายในก็ยังสดอยู่นะดูนะ นี่ ภายใน ดูเบาะ ใหม่กิฟ ดูข้างบน ใหม่หมดนะครับ แจ่มอ่ะบลูทูธเชื่อมได้นะบลูทูธเชื่อมได้นะ นี่ดูเกียร์โอ้โหใหม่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 จริงเอกสารอยู่ครบนะครับ สายซิ่งต้องชอบบอกเลย อ๋อนี่นะครับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบห้า ราคาที่เราเปิดขายก็แค่เท่าไหร่นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน บาท ถ้าคุณมีเงินดาวเยอะๆ ก็มาดาวเลยครับ จะได้ผ่อนถูกๆ ผ่อนสบายๆ และแถม ได้รถที่มันพร้อมจบอะจบแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย ขับเท่ๆ รับประกันตัวรถก็มีให้ รับประกันเครื่องเกียร์ก็มีให้ ผ่านศูนย์ Honda โดยตรง คือ ทุกอย่างคันนี้ สุดแล้วครับ ใครได้ไปโคตรคุ้มสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์แบบนี้สไตล์แบบนี้ก็ติดต่อมาได้ครับ ที่เพจร้านของเรา รถมือสองฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์หรือติดต่อมาที่เบอร์ไอศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สาม แปด ห้า เจ็ด นะครับทุกคนยินดีให้คำปรึกษาเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เราจะช่วยคุณดันทุกเคสเลย แล้วก็คุณต้องได้รถไปใช้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ ไปซิ่งก่อนครับ บ๊ายบาย
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.